แม่ทำไมแม่ไม่พูดอ่ะ แม่ไม่พูดหรอ แม่ไม่อยากพูดกับหนูหรอ แม่หันหน้ามา อย่าไม่เอา เราจะไม่ให้เห็นหน้าแม่นะ แม่ไม่อยากพูดหรอ แม่บอกว่าสวัสดีหน่อยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ งมงมงม งำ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  งำงำ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ หนูเหงาอ่ะ แม่ไม่คุยกับหนูเลยหนูไปแล้ว วันนี้หนูแต่งหน้าน่ารักไหมแม่ แม่ไม่ตอบ แม่ไม่ตอบหนู แม่ไม่ตอบหนู หนูไม่น่ารักหรอ
น่ารักสิจ้า
โอเค น่ารักโอเค ไปไหนอ่ะแอลบอกว่าไปไหนอ่ะ ไปอยู่ในใจเธอ อยู่ในใจแอล อยู่ในใจแอล แม่คิดถึงแอลไหม แม่เคยเจอแอลปะ
อืมไม่เคยเจอค่ะ
ไม่เคยเจอ แม่ไม่เคยเจอแอล แต่ว่าเขา น่าจะเคยเจอ แม่ต้องห้ามเอาหัวโผล่มาหลังเบาะนะ เพราะว่ามันจะเห็น ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ แม่หิวยังคะ
ไม่หิวค่ะ
ไม่หิวค่ะ แม่ไม่หิวแต่ว่าหนูหิวแล้ว พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วเราต้องบอกพ่อ ว่าไลฟ์อยู่นะจ๊ะ เย่ งำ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  พ่อหนูไลฟ์อยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะ พูดได้แต่ว่าไม่ติดชื่อแบรนด์ พูดได้ หนูกลัวหนูเรียกชื่อพ่อมากเลยเพราะว่าหนูชอบเรียกชื่อพ่อนะ แอลบอกว่าสั่งชาบูมาล่ามาเผื่อสนใจ กินชาบูดิ แอลชอบกินแอลชอบชวนหนูกินชาบู พ่อกินอะไรหรอ
อะไรนะ มะนาวโซดา
พ่อกิน
มะนาวโซดา
น้ำผึ้งมะนาวโซดาเพราะว่าต้องการความสดชื่นนะจ๊ะ นะครับผม มันต้องคนปะ
คนแต่ว่า ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ มีคนส่งของขวัญให้หนูด้วย แม่ขอบคุณขอบคุณหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าคุณพ่อเสียงนุ่ม พ่อเสียงนุ่ม
แน่นอน
แน่นอนพ่อบอกว่าแน่นอน พรุ่งนี้วันเกิดแล้วอวยพรหน่อยสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรขอให้สมปรารถนา เขาบอกว่าชอบลูกคุณพ่อคุณแม่ค่ะ พ่อพยักหน้า
ดีใจด้วย
อ๋อดีใจ เอ้าแม่โผล่หน้ามาเหรอ อ้าวโอเค ไม่นะ ไม่นะ พ่อเคยกินลิ้นจี่โซดา บี เอ็น เค Cafe หรือยัง ไม่เคยแต่ว่าพ่อเคยซื้อคอนเฟกมาด้วย
คอนเฟกอร่อยมาก
คอนเฟกอร่อยมาก หนูชอบกินลิ้นจี่โซดามากเลย แล้วก็ใส่เยลลี่มีเยลลี่แล้วก็มีลิ้นจี่แล้วก็มีกุหลาบ มีกุหลาบไหมนะ อ๋อมีเยลลี่ลิ้นจี่ แล้วเขาก็จะให้เยอะๆเลย เขาให้เยอะมาก หนูว่าหนูเพิ่งแปรงฟันแน่เลยอ่ะ มันมีแบบ คือหนูเพิ่งแปรงฟันอ่ะ แล้วมันก็เลย ใช่มันก็เลยมีรสแบบว่าเออสกดุย อันนี้ค่ะ เขาบอกว่าอยากเห็นคุณพ่อคุณแม่เรียกเมียว พ่อรู้ป่าวว่าแบบ เวลาพี่เน่คุยกับที่บ้านเราพี่เน่เรียกหนูว่าเหมียวแล้วแบบ พ่อพี่เน่คิดว่าหนูชื่อเหมียวแล้วก็เลยเรียกว่าเหมียว เรียกว่าเหมียว
เห็น เน่ชอบไลฟ์ตอนไปกับพ่อ
ที่จริงพ่อหนูเป็นไอรอนแมนโทนี่สตาร์ ก็เลยกู้โลก เวลาพ่อไปทำงานก็เลย เวลาไลฟ์กับพ่อไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคนรู้ว่าพ่อเป็นใคร พ่อเป็นไอรอนแมน ใช่
พ่อเป็นปล่อยกู้
ที่จริงพ่อจะไม่ขับรถ พ่อต้อง ติดแบบไอพ่นที่ขาที่แขนแล้วก็ บินมารับหนู ใช่ คุณแม่เคยเจอ พี่ๆน้องๆรุ่นสี่คนไหนบ้าง อ่านั่นแหละไปแล้วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย หรือว่าให้น้องนั่นแหละน้องหนูโทรมาบ๊ายบายไปแล้ว ไปรับน้องก่อนค่ะ น้อง เป็นเด็กตัวเล็กๆ ต้องไปรับน้องก่อนบ๊ายบาย